สวัสดีตอนเช้านะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันหยุดวันเสาร์นะครับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ก็ต้องลุกขึ้นมาเปิดโน้ตบุ๊กเนาะแทนที่จะได้นอนต่อก็เปล่าหรอกตอนนี้ประมาณเก้าโมงครึ่งจริงๆอยากจะนอนให้ตื่นสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงแต่ก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะมีงานที่ค้างค้างจากวันศุกร์ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าแปรงฟันครับและก็ยังคงอยู่ในชุดนอนนั่นเอง ถ้าใครที่ติดตามเปเป้ละลายพันธุ์นะครับทุกๆเช้าเป้จะมีเป็น Scent of the Day หรือว่า SOTD นั่นก็คือการเลือกใช้น้ำหอมในแต่ละวันที่เป้จะหยิบนำเลือกออกมาใช้ ก็จะมาโพสต์ถ่ายรูปคู่กับน้ำหอมตัวนั้นครับ แล้วก็เอาไปลงในกลุ่มพร้อมกับแคปชั่นครับคำบรรยายภาพคำบรรยายน้ำหอมตัวนั้นๆ ให้ทุกๆคนนะครับได้มาร่วมสนุกกันว่าแต่ละวันเนี่ยใครใช้กลิ่นไหนอะไรยังไงบ้าง อย่างวันนี้ที่แน่ๆเลยครับเป้ต้องมีสองกลิ่นครับ อย่างตอนเช้าอย่างวันนี้ยังไม่ได้ออกไปไหน นั่งทำงานในบ้านในชุดนอนเมื่อคืนนี้ครับยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำยังไม่ได้อาบอย่างน้อยๆก็ต้องมีสักกลิ่นหนึ่งครับเพื่อที่จะให้ได้กลิ่นแล้วก็ทำงานไปอย่างแบบว่าเคลิบเคลิ้มเพลิดเพลินแล้วเดี๋ยวพอทำงานเสร็จทานข้าวเสร็จครับอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ใส่อีกกลิ่นหนึ่ง แต่เดี๋ยวเช้าวันนี้เป้กำลังคิดอยู่ครับว่าจะใช้กลิ่นไหนดีเป็น Scent of the Day หลายๆคนครับสงสัยว่า SOTD เนี่ยมันคืออะไรครับ บางคนก็มาเจอก็แปลความหมายของมันผิดไป เห็นว่าเป็น SOTD ก็อ่านเป็น SOLD ว่า sold แบบมันก็ sold ขายออกไปแล้วอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยเข้าใจว่าโพสต์นั้นเนี่ยเป็นการขายน้ำหอม จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ SOTD เนี่ยมันย่อมาจาก Scent of the Day Scent ก็ S C E N T Scent ที่แปลว่าในเรื่องของ sense ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรู้สึกอะไรต่างๆ ในที่นี้เราใช้ในเรื่องของกลิ่นนะครับ เพราะว่ามันคือน้ำหอม Scent of the Day ก็คือกลิ่นที่เราเลือกใช้ในวันนี้นั่นเองครับ และทางด้านขวาของผมเนี่ยครับก็คือตู้น้ำหอมนะครับ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นคลังแสงของผมย่อมๆนะ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกมีประมาณสัก สองถึงสามร้อย ขวด เดี๋ยวผมจะ close up ให้ดูใกล้ๆแล้วกัน อันนี้คือตู้ชั้นที่หนึ่งนะครับ close up มา close up มา ชั้นที่สอง ย่อลงย่อลง <laughs> แล้วก็ชั้นที่สาม ย่อลงไปอีก ส่วนชั้นที่สี่จะเป็นพวกแบบว่าซากอารยธรรมครับ เป็นพวกน้ำหอมไวออลต่างๆ เป็นตัวแถมตัว tester อะไรต่างๆที่ได้มาตอนซื้อขวดเต็มนะครับ อ่า อันนี้คือตู้แรกนะครับ ตู้แรกผ่านไป เรามาดูตู้ถัดมาครับ นี่ตู้ใหม่ที่เพิ่งซื้อมาไม่นานประมาณ สามสี่ เดือนได้มั้งนะครับ เพราะว่าเป็นการระบายครับกระจายความเสี่ยง เพราะมันอยู่กันแน่นเกินไปกับในตู้นั้นนะครับ ก็เลยต้องเพิ่มตู้ใหม่เข้ามา ชุบ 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 อ่าเดี๋ยวขอขยับให้ดูแบบมุมกว้างขึ้น อ่านี่ครับและข้างหลังของผมเนี่ยก็คือตู้น้ำหอมครับที่ผมเก็บสะสมน้ำหอมมาแบบว่าราวๆสักสี่ปีได้แล้วนะครับน้ำหอมส่วนใหญ่นะครับหลักๆก็คือซื้อมาใช้เนี่ยนะครับแล้วก็นำมารีวิวบอกต่อความรู้สึกให้ทุกๆคนนะครับได้รับชมกัน หลายๆตัวก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับบางตัวที่ชอบมากๆก็จะใช้บ่อยๆหน่อยเรามาดูกันที่ด้านบนก่อนละกันนะครับ จะเป็นลูกรักของผมทั้งนั้นเลยครับ Dior Homme Sport แล้วก็ Christian Dior ใดๆครับ love สุดๆอันนี้น้ำหอมของ Story นะครับ by Mark แล้วก็ Love by Kim Love Story น้ำหอมของคู่รัก Celebrity ชื่อดังนะครับ ชั้นที่สองก็หลักๆก็จะมีพวก Chanel นะครับแล้วก็น้ำหอมแบรนด์คนไทยครับมิตรโปรด Narciso Rodriguez Issey Miyake นะครับ อะไรต่างๆที่เท่าที่สตาร์มองเห็นนะลองมองดูเอาครับผม ข้างล่างก็พวก Jean Paul Dunhill John Varvatos Calvin Klein ในบางรุ่น Clinique Happy อะไรอย่างนั้น Bulgari ใดๆ Sean John นะครับ ก็ประมาณนั้น ด้านล่างก็ซากอารยธรรมครับที่บอกไป เต็มไปหมดมาดูตู้ที่สองกันดีกว่า อันนี้คือตู้ใหม่นะครับ นี่เลยด้านบนก็ส่วนใหญ่จะเป็นในเครือของ Giorgio Armani นะครับอ่า แล้วก็ Yves Saint Laurent ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ครับ L'Homme Le Parfum ชอบมาก แล้วก็นี่เพิ่งได้มาใหม่เลย Acqua di Gio Profondo ชอบมากครับ อ่าใดๆข้างในก็จะมีพวก Prada L'Homme อะไรต่างๆ Dolce Gabbana King หรือว่า K นะครับไปเป็น love มาก Creed Aventus Millesime อะไรข้างในก็มีอยู่นะครับ มาดูชั้นสองกันดีกว่าครับกวาดตาดูคร่าวๆเนาะคลิปนี้พยายามจะทำให้ไม่นานนะครับ ตัวนี้เปเป้ love สุดๆครับในลายนี้ของ Y จาก Yves Saint Laurent love มากครับนี่ตัวใหม่ล่าสุด Eau Fraîche love มาก อ่าตระกูลก้อนหินครับอ่า Aqua Pour Homme Aqua Amara Aqua Pour Homme Marine อะไรต่างๆของ Bulgari เขานะครับ ก็มี Polo Polo Blue Ultra Blue Calvin Klein โน่นนี่นั่น Hermès ก็มีนะครับ <laughs> มาไล่ลงมา อันนี้ก็ ในด้านนี้ก็จะมีพวก Versace Dunhill นะครับ มิสเตอร์ Burberry Indigo อะไรต่างๆ Hugo Boss Bottle Night อืม ข้างใน ประมาณนี้ ข้างล่างก็ซากอารยธรรมเช่นเดียวกัน เอาละครับ แล้วสำหรับเช้านี้ครับ กับกลิ่นแรกที่เปเป้จะเลือกใช้ในระหว่างที่นั่งทำงานเนี่ยครับ จะใช้กลิ่นไหนดี ตอนนี้คิดเอาไว้แล้วล่ะครับ แต่ตอนแรกๆเนี่ยก็มายืนงงอยู่บริเวณหน้าตู้น้ำหอมเนี่ย แล้วเป้ก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่มีน้ำหอมมากกว่าหนึ่งขวดขึ้นไปนะครับ ต้องใช้คำว่ามากกว่าหนึ่งขวดขึ้นไป เพราะว่าไม่รู้แต่ละคนมีกี่ขวดบ้าง บางคนมีเป็นหลักสิบ หลักร้อย บางคนมีเป็นหลักพันก็มีนะครับ ดังนั้นนั้นบางทีเนี่ยเราจะมายืนชะงักแล้วก็จะยืนแบบ จะใช้กลิ่นไหนดีวะ คือนึกไม่ออก ทั้งๆที่มันก็อยู่เบื้องหน้าเลยเต็มไปหมดเลย แต่เรากลับนึกไม่ออกว่าเราใช้กลิ่นไหนดีสำหรับเช้านี้ครับของเปเป้ละลายพันธุ์ก็ขอเลือกเป็น วาย โอ Fresh ก่อนนะกันนะครับสำหรับการนั่งทำงานด้วยชุดนอนชุดนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างกลิ่นที่แบบว่าให้เรารู้สึกผ่อนคลายครับ เราทำงานเราใช้ความคิดไปด้วยใช่ไหม เราจะมาใช้กลิ่นที่มันแบบว่าแน่นๆก็คงจะแบบไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ สเปรย์เลยครับ ชื่นใจครับ วาย โอ Fresh นี่เป็นกลิ่นที่แบบว่าหอมชื่นใจสุดๆไปเลยนะครับ กลิ่นดีมากๆอืม ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเป้จะไปนั่งทำงานต่อนะครับ และหลังจากทำงานเสร็จแล้วครับก็จะทานข้าวนะครับ แล้วก็จะไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วเดี๋ยวก็จะมีอีกกลิ่นหนึ่งที่จะเป็น Scent of the Day ยืนพื้นของวันนี้นะครับ เดี๋ยวเป้จะถ่ายรูปคู่กับน้ำหอมตัวนั้นด้วยใดๆแล้วก็คือรีวิวตัวนี้ครับก็จะเป็นแบบว่าถือว่าเป็นการพูดถึงแล้วกันนะครับว่า SOTD นะครับมันย่อมาจากอะไรแล้วมันสื่อความหมายไปถึงอะไร หลายๆคนที่ติดตามเข้ามาในกลุ่มน้ำหอม หรือว่าเป็นคนที่ติดตามเป้อยู่ในช่องใน YouTube Channel นะครับบางคนไม่รู้ครับบางคนแบบว่าอยากรู้แต่ก็ไม่อยากถามอะไรแบบนี้ แล้วก็พาให้เข้าใจผิดกันนะครับ เข้ามาถามได้นะครับ วันนี้เป้ถือว่าได้มาบอกแล้วครับ SOTD ก็คือย่อมาจาก Scent of the Day โอเคแล้วครับ เช้าวันนี้ก็เข้ามาทักทายกันเบาๆนะครับ ก็ถือโอกาสได้มาเปิดกรุน้ำหอมเบาๆเนาะควบคู่ไปกับการแนะนำนะครับว่า SOTD เนี่ยมันคืออะไรยังไง แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ครับในช่วงบ่ายเนี่ยครับเป้จะออกไปทำรีวิวน้ำหอมตัวใหม่ๆครับจะไปอัดคลิปเอาไว้ ยังไงซะก็ฝากติดตามชมผลงานด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.